ออกตัวอืดจังหวะแซงไม่ได้อันตรายมาก แก้ไขอย่างไร ติดตามชมใน อี พี นี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมใน อี พี นี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รถ Mercedes-Benz อยู่นะครับหรือว่ารถอื่นๆก็ตามเนี่ยปัญหาที่เราเจอบ่อยๆ ครั้งก็คือในเรื่องของการออกตัวออกตัวทำไมเหยียบแล้วมันอืดจังเลย จะต้อง kick down auto แล้วมันหน่วง สองถึงสาม วินาทีกว่าจะพุ่ง หรือจังหวะออกต่างจังหวัดเนี่ยจังหวะแซงจังหวะแซงแซงไม่ได้รอบไม่มาบางทีเสี่ยงรถชนประสานงานจะแก้ไขอย่างไร วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำนะครับว่าอย่างรถ Mercedes-Benz จังหวะออกตัวที่มันอืดแล้วมันช้าเนี่ยรอบไม่มาเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้โดยการที่เราติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า หลังจากการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าเห็นผลทันที ไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันไม่เหมือนกับใส่อะไรเข้าไปแล้วต้องมารู้สึกถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยใส่แล้วหลังติดตั้งเนี่ยเรารู้สึกแล้วก็เราสามารถที่จะ test ทดสอบได้ทันทีว่าเฮ้ยมันดีกว่าไม่ใส่ มันใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเหยียบปุ๊บออกตัวทันที จังหวะแซงมันมาทันที จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งแล้วเหยียบออกตัวใหม่รอบมันมาทันที เคยไหมครับเวลาเราออกต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเราจะแซงด้านขวาแต่เราไม่รู้จังหวะรอบเครื่องเหยียบออกไปปุ๊บรถแม่งไม่พุ่งว่ะรถสวนทางก็แซงมาอันตรายมากๆนะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุชนประสานงานหลายรายแล้วการแก้ไขของรถ Mercedes-Benz เนี่ยติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าจบแต่คันเร่งไฟฟ้าจะติดแบบไหนดีนะครับก็จะมีหลายแบรนด์หลายตัวหลายตัวมากต้องบอกงี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการที่ตัววงจรนะครับไปหลอกคันเร่งเดิมเท่านั้นเองแต่ตัวไหนที่จะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด วันนี้เนี่ยผมแนะนำตัว Paddle Box นะครับจากค่าย DTE นะครับตัวนี้เนี่ยจากประเทศเยอรมนีโดยตรงนะครับผลิตที่ประเทศเยอรมนีนำเข้ามาโดยตรงเลย ซึ่งการใช้และการทดสอบเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าหลังการติดตั้งเนี่ยเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับจะเป็นโหมด Eco โหมด City โหมด Sport Sport Plus นะครับและแต่ละโหมดเนี่ยสามารถปรับ speed ได้อีกถึง หก ระดับเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมการติดตั้งนะครับและ test ทดสอบกันดีกว่านะครับเป็นอย่างไร ตอนนี้เราติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วไป test ทดสอบกันนะครับคันเร่งไฟฟ้าไปครับ โหมดการใช้งานคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวปุ่มแรกตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดจะมีทั้งหมดสามสีนะครับสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองสีแดงเนี่ยจะเป็นโหมด Sport Plus ก็คือแรงสุดถ้าสีเขียวเนี่ยสีเขียวเหลืองๆแบบนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับและโหมดหนึ่งสีเขียวคือเป็นโหมด Eco หรือโหมด City นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยสามารถปรับได้ปรับได้ต่ำสุดนี่คือต่ำสุดก็คือระดับหนึ่งนี่ระดับสอง สามมันจะมีสามขีดแล้วก็เพิ่มมานะครับ สี่ ห้า หกอันนี้แรงสุดในโหมด City นะครับโหมด Sport Plus นี่ฮะสีเหลืองแบบนี้ก็จะไล่มาตั้งแต่ระดับ อีกหกระดับแบบนี้นะครับแรงสุดก็จะเป็นสีแดงระดับหกแบบนี้ นะครับแล้วก็โหมด Sport Plus ก็คือแรงสุดแบบนี้เลยเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไป test ทดลองกันนะครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของรถนะครับพี่นันนะครับสวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของรถนะฮะสุดหล่อเดี๋ยวไป test กันเจ้าของรถบ่นว่าเฮ้ยได้รถมาแล้วทำไมมันออกตัวมันช้านะครับแล้วก็จังหวะแซงมันมันอืดนะฮะนี่เดี๋ยวติดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ได้ไหม
ได้ครับ
นี่ออกตัวอย่างเร็วเลยนะอันนี้เราใช้ตัว Paddle Box จากค่าย DTE ตอนนี้เราปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะตัวคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันมีทั้งหมดสามโหมดก็คือโหมดสปอร์ต Plus Sport แล้วก็โหมด City แล้วแต่ละโหมดก็สามารถปรับได้หกระดับด้วยตอนนี้เราปรับระดับสูงสุดเลยนะครับ โอ้จังหวะแซงได้นะ <laughs> นะ เป็นไงบ้างครับคันเร่งไฟฟ้า
พุ่งออกตัวดีมากครับ
พุ่งกว่าเดิมไหม <laughs>
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ตอนแรกจะไป remap แล้วไม่ต้องแล้ว
ตอนแรกจะ remap ตอนนี้ใส่คันเร่งไฟฟ้าไปก่อน